โอ้สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น LS Coffee นะครับ อบรมเสร็จสอบเสร็จนะครับ ก็บึ่งกลับเข้ามาบ้านจะเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงครับวันนี้ ก็คือแดดยังจ้าอยู่นะครับ ถ้าเป็นเวลาเนี้ย ถ้าเป็นช่วงที่ฝนพายุมาเนี่ยมืดตื้อละ วันนี้จะเข้าไป6 โมงแล้วก็ยังแดดจ้าอยู่นะครับ ไปดูดิว่าเมื่อวานนี้เฮียต้นได้ขาไก่ที่คุณเที่ยงชอบมานะฮะกิโลละ80 บาทได้มากิโลกว่าๆไปดูดิว่า วันนี้จะทำเมนูอะไรนะครับ ตัดเล็บเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เฮียต้นใช้กรรไกรตัดเล็บเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำไงนะ มาปรุงมาหมักเหรอครับ ทำไงก็ได้ไม่ให้เค็มแม่บอก มันทำยังไงน่ะ โอเคอันดับแรกเอาเกลือลงไปก่อน วิธีที่ดีที่สุดนะ เอาเกลือลงไปก่อน เกลือก่อนนะ เกลือแค่นี้ก่อน นะครับ หลังจากนั้น เราก็ใช้วิธีขยำลงไปเลย ขยำลงไปเลยนะฮะ เพื่อที่จะให้เกลือนะครับเข้ากับขาไก่นั่นเองเฮียต้นจะพาไปเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงนะ เพราะว่าเธอชอบมากเธอชอบแทะที่สุดเป็นชีวิตจิตใจเธอเลยเมื่อก่อนนี่ก็คือหากินยากนะ เธอชอบแบบทอดนะขาไก่ถ้าเป็นต้มเป็นอะไรต่างๆเธอก็กินได้แต่ว่าเธอจะชอบแบบทอดมากกว่านะฮะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เค็มนะเฮียต้นคิดว่าไม่น่าจะเค็มนะ อ่ะหมักเกลือก่อนอันดับแรกแล้วอะไรต่อ ใส่พวกนี้ไหมอ่ะ ใส่นิดนึงนะ ใส่อย่างละนิดนึงจริงๆนะ ไม่พลาดนะเฮียนะ นะฮะไม่พลาดนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เอาถุงก่อนเอาถุงออกก่อน อ่ะ ถ่ายทำไปด้วยเลยอีกมือข้างหนึ่งนะจับมือถืออู้ my god ซอสตัวนี้อะไรอีกวะซีอิ๊วปะ นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึงเอาอย่างละนิดนึงนิดนึงนะพริกไทยหมดนะฮะพริกไทยหมดนะปกติบ้านเฮียต้นจะไม่ขาด พริกไทยจะเป็นพริกไทยดำด้วยซ้ำไปนะครับเอาละ แค่นี้ไม่น่าจะนะไม่น่าจะเค็มนะอันนี้หน่อยไหม ผงนัวไหมพอดีมีติดบ้านนะ ปกติไม่มีแต่ว่าเฮียต้นซื้อมาทำอะไรอ๋อสมัยที่รักมาอยู่ด้วยที่รักชอบทานผงชูรส มันยังมีอยู่ใช้ถ้าไม่มีเฮียต้นก็ไม่ใช้ ถ้าใช้มันก็อร่อยมันก็แซ่บไงยิ่งใส่เยอะมันยิ่งแซ่บไง แต่ว่าเราใส่แค่นี้พอนะ แค่นี้แหละรู้เรื่อง เคป่ะครับ นี่ รู้เรื่อง เอาอีกไหม โอ้ เอาอีกไหมเอาไหมเอาไหมเอาอะไรอีกไหม ผมคิดว่าน่าจะพอยัง เพราะว่าอันนี้มัน90กว่าบาทก็กิโลเศษๆไง ขาไก่กิโลเศษๆที่มันจะไม่ผิดเพี้ยนมากก็น่าจะเป็นซอสตัวนี้ ที่มันจะนัวแล้วมันไม่เค็มก็คือเป็นซอสคาคูมิอายะ คาคูมิอายินะฮะซอสญี่ปุ่นเฮียต้นชอบกินแล้วให้มันซับเลยอ่ะมันนัวเลยอ่ะไม่ต้องมีน้ำจิ้มหรอกเพราะว่ามันเอาไปทอดหม้ออบ หม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะถอยมาใหม่เมื่อวานสนุกทำเมนูละสิท่า มันทำง่ายไง ก็แค่เอาไปอบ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  มันก็ได้กินแล้วไงฮะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนึงนะ โอเค อันนี้เฮียต้นจะหมักไว้ก่อนนะฮะ นี่เซอร์ไพรส์คุณแม่นะแต่ยังไม่โทรไปหรอกแต่ว่าเธอทานไม่ได้หรอกเธอทานได้คำสองคำ แต่ว่าผมก็จะเอาทิ้งไว้ให้เธอนะคะเผื่อว่าพรุ่งนี้เธอมาอุ่น นะครับเธอมาอุ่นเธอก็ แท้ต่อ นะครับอันนี้ทำไปเผื่อเพราะว่าวันนี้น้องโฟนลิงกับน้องกุ้งนางมาเผื่อมีคนอยากกินด้วยนะครับ เฮียต้นนี่แหละชอบกินเองแหละเฮียต้นจะบอกความจริงให้ก็ได้ นะครับแต่มันตรงกับที่แม่ก็ชอบเหมือนกันไง เอาละ วันนี้น่าจะทำแค่นี้ก่อนไหมตีนไก่นะฮะ แต่จริงๆมันมีเนี่ยมันมีบั้นท้ายเป็ดเนี่ยเฮียต้นชอบกินผลิตภัณฑ์เป็ดทุกชนิดเฮียต้นไปเจอมาเฮียต้นอยากกินมากเลย แต่ว่ามันกว่ามันจะสุกอ่ะ มันจะช้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เรามาทำแค่ อบเจ้าตัวนี้ก่อนดีไหม พอแค่นี้ก่อนปะ เพราะว่าในนี้มันมีก็เดี๋ยวนะขออนุญาต อันนี้เฮียต้นว้าวหน้าหม่ำมากเลยครับผม ขออนุญาตนะไม่มีที่ตั้งสักเท่าไหร่เพราะว่ามันวางของไม่เก่งละเกะละกะนิดหน่อย อันนี้คือ เอ็นไก่นะฮะเฮียต้นอบไปก่อนหน้านั้นละ อู้สีสันสวยงามจังเลยอ่ะทุกคน สีสันสวยงามมาก เอาอีกหน่อยไหม มันยังไม่เกรียมอ่ะ แต่ข้างบนนี่เกรียมได้ที่แล้วล่ะอู้เป็นตาแซ่บค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมทำกินแล้ว ผมติดใจในรสชาติแล้วผมก็รีบกลับมาแล้วผมก็รีบมาทำอาหารเห็นไหมฮะนี่ผมจะไปให้คุณเที่ยงทานด้วยกัน เคี้ยวกินเล่นๆเนาะแม่เนาะเอาอีกหน่อยอีกหน่อยฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าอยากจะให้แม่ชมว่าป้าคือเห็ดแสบแถววะนี่นะ คำชมของคนที่เรารักนี่ มันสุดยอดมากเลยนะฮะ แต่ไม่ค่อยได้ถูกชมหรอกเพราะว่าไม่ค่อยอร่อย เอาไป ต่อเลยนะต่อเลยนะ อ่ะต่อเลยต่อเลย ต่อเลยนะฮะ ต่อเลยนะฮะ โอเคเรามาลุ้นกันว่า หลังจากตัวนี้เสร็จอีกแป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเฮียต้นเอาตัวขาไก่ลงเลยนะ แล้วเราก็พาสไปหาคุณเที่ยงกัน ก็เดี๋ยวจะเอาอะโวคาโดไปฝากเธอด้วย เอาไปฝากเธอด้วยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะ เอ็นข้อไก่ ทอดหม้อ ทอดไร้น้ำมันนะครับ เสร็จออกมาแล้ว โหเกรียมพอดีเลยนะครับ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอย่างนะ เอาจานนี้ยกไปบนรถเลย แล้วก็ไปเสริมให้คุณเที่ยงดูที่ว่าเธอจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน <laughs> เฮียต้นไม่รู้นะฮะว่า ตีนไก่เนี่ย เท้าไก่หรือตีนไก่หรือขาไก่เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน แต่ก็จะดูที่สีสันเขาก็แล้วกันนะครับ นี่ โอ้โห อาหารโปรดเฮียเลย เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะ ยังไม่ชิมนะ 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 เพราะอะไร เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ถ้าเค็มมานี่แม่ว่าอีกแล้วนะ สำเร็จไม่เค็มเย้เย้เย้แบบนี้เราค่อยแซ่บ นะครับ ไป ใส่ไป ใส่ไป กิโลกว่า กิโลกว่าครับ นี่แหละหม้อมันใหญ่มันถึงได้ใส่เยอะแบบนี้ดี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  นะ เฮียต้นกินเล่นก็จะหมดแล้วมั้งเนี่ยข้อไก่เอ็นข้อไก่เฮียต้นชอบอะครับ โอเค เข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปนะฮะ สนุกแหละงานนี้พอบ้านใจกล้าอยู่แล้ว อ้าวทำแรงไปว่า เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะท่านผู้ชมครับ น้องก็จะร้อนหน่อยนะฮะ อ่ะโอเคไป ไปเลยไปเลยรันไปเรื่อยๆไอ้ตัวเนี้ย คุณแฟนบอกให้เอาดิจิตอลที่มันเป็น3 ลิตร ว่ามันจะ bottle ที่มันเล็กๆแต่เฮียต้นดูแล้วมันไม่ความเล็กของไอ้ตัว body อ่ะมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่เฮียต้นเห็นว่าไอ้ตะข่ายตัวนี้มันดูแข็งแรงกว่า นะครับ ก็คือ ลดราคาจาก 1,590 ไปซื้อที่แมคโครเมื่อวานเหลืออยู่ที่ 999 บาทเฮียต้นก็ไม่ได้ว่าอะไร รับประกันปีหนึ่งก็ถือว่าใช้คุ้มไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แล้วคราวนี้เฮียต้นก็เลย ขัดคำสั่งคุณแฟนก็ ก็อยากจะบอกน้องว่านะครับว่า <laughs> ที่ต้องขัดคำสั่งเพราะว่าไอเฮียวนไปดูแล้วคราวนี้ มันช่องมันเล็กมากไงครับมันช่องมันเล็กมากเวลาใส่กุ้งกิโลนึงหรือใส่ขาไก่กิโลนึงอย่างเงี้ยเฮียต้นมองว่าเดี๋ยวมันจะเล็กมาก แล้วมันจะไม่เขาเรียกว่าพื้นที่มันจะน้อยไงเฮียต้นก็เลยตัดสินใจเอา5ลิตรไปเลยนะครับก็ใช้กำลังวัตต์ 1,500 วัตต์นะครับส่วนอีกตัว3ลิตรใช้ 1,300 วัตต์หรือ200 วัตต์นี่แหละแต่ก็ห่างกันไม่เยอะนะเอาเป็นว่าดูที่ตะแกรงแล้วก็ขนาดที่มันใหญ่นั่นเองนะครับอ่ะโอเค มารอลุ้นกันว่าตีนไก่ที่จะเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่เนี่ยคุณเที่ยงเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงและจะรสชาติเป็นยังไงนะครับทุกคน ตื่นเต้นอีกแล้วพ่อบ้านใจกล้าเฮียต้นนะครับเซอร์ไพรส์แม่ครับความสุขเล็กน้อยของแกนะครับเพราะว่าแกชอบมากขาไก่ทอดแต่วันนี้เราจะมาทอดแบบหม้อไร้น้ำมันให้แม่นะฮะ ไปดูตอนแกเซอร์ไพรส์ ว้าว รอบแรกเอาออกมาเช็คนะครับ รอบแรกเอาออกมาเช็ค ว่าสุกหรือยังนะครับ อันนี้เป็นการทอดกับหม้อนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม ที่ควรจะมีติดบ้านไว้ทุกบ้านนะครับ สำหรับคอ healthy นะฮะ ที่หลีกเลี่ยงน้ำมันไขมันทรานส์นะครับ โอเค ถือว่าโอเคถือว่าโอเคโอเค เฮียต้นได้เรียนรู้ว่านะครับความร้อนมันจะแผ่มาตรงข้างบนดังนั้น นะฮะ ดังนั้นขาที่อยู่ข้างบนเนี่ยน้องก็จะสุกกว่า ขาที่อยู่ข้างล่างน้องก็จะยังไม่สุกดังนั้นเราจะต้อง เอาขาข้างล่างขึ้นมานะครับผม นะครับ นี่ จัดขาข้างล่างขึ้นมานะครับ จัดขาข้างล่างขึ้นมา แต่ถ้าเป็นน้องปลาน้องปลาจะบอกน้องปลาจะเขี่ยไอ้ที่สุกออกนะถ้าน้องปลาเคยทำให้เฮียต้นทานเฮียต้น จำได้อยู่ครับแต่อันนี้เฮียต้นเอา ลงไปใหม่หมดเลยอีกรอบก็แล้วกันครับ นี่นะฮะ เอาโอเค ถือว่าอีกรอบนึงนะอีกรอบนึงนะฮะ อีกรอบนึงครับผม จัดไป อย่าให้เสีย ไป นี่พ่อบ้านใจกล้าทำเองกินเองซะเลยครับ ชอบทำอาหารนะชอบทำกับข้าว คือถ้ามีเวลาก็จะทำแต่ส่วนใหญ่ก็คือว่าไม่รับการยอมรับจาก จากคุณแฟนและจากคุณแม่ เพราะว่า คุณแม่ท่านทำอร่อยกว่าเฮียต้นเยอะเฮียต้นก็เลยให้แม่เป็นคนทำซะมากกว่าครับ ส่วนคุณแฟนก็เหมือนกันครับ คุณแฟนก็จะดูเฮียต้นทำนะ แต่ว่าก็อาจจะกินได้นิดเดียว แต่ว่าถ้าคุณแฟนทำเฮียต้นกินเรียบเลยนะครับ เอาแหละ รออีกนิดนึงจะได้ทานกันแล้วนะฮะคุณเที่ยงฮะ ตอนนี้เวลาผ่านไปนะครับ 6 โมงเย็นแล้วฟ้าเริ่มมืดแล้ว เฮียต้นใจจดใจจ่อเหลือเกินนะฮะ พอแล้วล่ะ โอเค วัดใจกันไปเลยนะ เอ๊ะไฟสีส้มกับสีเขียวนี่คืออะไรเอ่ย โอเค พร้อมนะทุกคน เฮียต้นจะ พร้อมเสิร์ฟคุณเที่ยงแล้ว ต้องขับรถไปบ้านคุณแม่อีกนะครับ เอาแหละทุกคน ดูกันนะฮะ เดี๋ยวก็คือเราจะปิดเลยละ เราจะปิดเลยถูกปะ อ่ะโอเค ว้าว1 กิโลกว่าๆไง1 กิโลกว่าๆครับ เราเฮียต้นอยากได้อันใหญ่เพราะอย่างเงี้ยมัน1 กิโลกว่าๆเห็นไหมมันใส่ได้โอเคเลย โอเค ไม่ว่าคุณจะสุกไม่สุกอะไรก็แล้วแต่หมดเวลาทำแล้วนะ เพราะว่าเฮียต้นจะเสิร์ฟไปให้คุณแม่แล้ว เพราะว่าญาติๆรออยู่แล้วนะ วันนี้เรานัดทานข้าวเย็นที่บ้านคุณแม่กัน ผมมั่นใจว่าสุก 100% เราจะเทไม่ได้นะฮะ เราจะต้องตักเอาเนื่องจากว่าน้ำมันมันอยู่ตรง ข้างล่างนะ เฮียต้นมั่นใจว่าสุกนะ สุกกว่านี้ก็จะบ่แซบแล้วแหละ เอาให้มันนิ่มๆ ให้มันนุ่มๆจักหน่อยนะ รสชาติไอเอ็นไก่ทอดอะกินเองชิมเองกินไปกินมาจนจะหมดแล้วเพราะของโปรดผม ปรากฏว่าไอ้ที่ว่าไม่ให้เค็มไม่ให้เค็มก็เกินไปอีก จืดเกินไปอีก โอ้ จืดจนแบบจืดอีกแล้ว แต่ก็คือมันก็อร่อยนั่นแหละนะ ความเป็นการทอดอะด้วยหม้ออบไร้น้ำมันเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า กะบ่เป็นจ้าเถื่อยังว่ากะบ่เป็นหยัง เฮ็ดจืดไปก่อนมันดีแล้ว เพราะว่าเขาเฮ็ดน้ำจิ้มตามได้แต่ถ้าเอาเฮ็ดเค็มนี่จบเลยเด้ครับผม อีแม่เพิ่นสอนเสมอว่าอย่าให้เค็ม เฮ็ดเค็มมันแก้บ่ได้ ถ้าเฮ็ดจืดนี่มันแก้ได้ เฮ็ดน้ำจิ้มตามกันยังได้ เห็นบ่ครับ นี่ เห็นไหมครับ กิโลกว่าๆขาไก่เนี่ย ผมจะเอาไปเสิร์ฟที่ญาติๆผมนัดกินข้าวบ้านแม่วันนี้นะ เอาโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูตอนคุณเที่ยงเจอที่ว่าลูกเธอทำเซอร์ไพรส์เธอ เธอจะว่ายังไงนะครับทุกคนผมต้องรีบไปก่อนเพราะว่าแม่โทรตามผมแล้วครับ ดีใจทำเสร็จแล้วฮะ ถึงแล้วนะครับ ทุกคนมาถึงแล้วเรามาดูกันว่า อาหารที่เฮียต้นทำมาเนี่ยจะเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงหรือเปล่านะครับ ไปดูกัน วันนี้เราบุกมาหลานตัวน้อยๆมา เย่เย่เย่ ไหนไหนคนไหนได้อะไร คนไหนได้ของขวัญครับ นี
ขอบคุณค่ะ ข่อบคุณค่ะ
คือปู่ต้นชอบอุลตร้าแมนตัวนี้มาก
ขอบคุณค่ะ
จะซื้อให้หลานแล้วจะให้หลานกอดรักมากเลยเนี่ย นี่เรามาเซอร์ไพรส์กันนะทุกคนเนี่ย ดูดิ นี่ใครเอ่ย
ดูสินี่ไอ้คนนี้
โอ้โห
ดูไอ้คนนี้สินี่ ดูไอ้คนนี้สินี่นี่
อย่าบังน้องอย่าบังน้อง
โอ้โห ได้สัดส่วนเลย ป้าเดี๋ยวเราไปดูเซอร์ไพรส์กันตรงนี้ก่อนว่า นะครับว่าคุณเที่ยงเธอจะว่ายังไง เพราะว่าเธอชอบตีนไก่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อาหารจานโปรดนะครับ มาดูกันนะครับทุกคน แอนแอนแอ
มันคือดีแท้
น ใครชอบครับ
ย่ายนี่ละชอบ
ใครชอบครับ โอ้โห หน้าหม่ำไหม
ย่ายนี่ละชอบ
หน้าหม่ำไหมพรรษาชอบอะไรลูก สาก็ชอบขาไก่แหละลูก นี่แหละที่ปู่ต้นมาช้า เพราะว่าปู่ต้นทำอันนี้อยู่ นี่ นี่หน้าหม่ำไหม หน้าหม่ำมากเลย
<laughs>
อ่ะโอเค
ร้านคือคำเมียบ้าน
โอเค
มัน6 โมงแล้ว
โอเค นี่แหละทำตีนไก่มาเซอร์ไพรส์แม่นี่แหละ
โอ้ย
อ่ะลองชิมดูก่อนสักอันก่อน เพราะว่าจะลง YouTube นะ ลง YouTube นะ เอาตอนที่คุณเที่ยงทานแล้วชมก่อนอันดับแรกก่อน ว่าจะเป็นยังไง เป็นยังไง
แซ่บอยู่
แซบอยู่เตี๋ยเย้ คำชมที่ต้องการที่สุดคือแซบอยู่นะ เออ แปลว่าแซบเพราะว่าทำเองเนี่ย นานๆจะมีคนชมนี่ คุณเที่ยงนี่ไม่ได้ชมกันง่ายๆนะ
แซ่บอยู่
คุณแม่บอกว่าแชบก็ต้องกดไลค์ให้ลูกด้วยนะฮะ กดไลค์ด้วย กดไลค์ให้แน่
กดแบบ
ฮะ
ยังสิ
เยี่ยม คุณเที่ยงบอกเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
โอเค มา ลงมากันวันนี้เรามีนัดทานข้าวกับ ญาติญาตินะครับ ลูกหลานเราพวกมาเรามาหา นี่ มา หาปู่ คิดถึงจังเลย นี่เห็นไหมหนูกี่ขวบแล้วลูก หนูเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหม เย้ เห็นไหม ปู่บอกแล้วว่าหนูต้องเป็นคนเก่ง หนูต้องเป็นหัวหน้าห้องแน่นอนอยู่แล้ว พี่สานะคะ อันนี้พี่สาขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวปู่ต้นจะมี FC แล้วนะ <laughs> น้องสาต้องเป็น FC ปู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามือถือเล่น YouTube ต้องกดไป Subscribe ปู่ด้วยนะครับ ชอบไหมสไปเดอร์แมน ปู่บอกแล้วว่าหนูต้องชอบที่สุดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องพอสโตแล้วเราค่อยซื้อให้น้องพอสนะตอนนี้น้องพอสยังเล่นไม่เป็น เอ้ยเดี๋ยวเดินตามปู่มานี่ เรามีอะไรเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงอีกอย่างนะทุกคน เรามีเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงอีกอย่างนะทุกคน อะไรครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกขี้โพนะ <laughs> เราไปดูว่า เรามี เยี่ยมเลย นี่เรามีอะไรเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงอีกเยอะเลย นี่ไปดูกัน เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอ
หลานน้อยมีความสุขได้สไปเดอร์แมน โอ้ยอาน่ารักเนาะ อาครับ อันนี้ลูกไอ้น้องตั๊กใช่ไหมอา
พี่เขาได้ตัวอะไร
อาครับ อันนี้ลูกน้องตั๊กเหรอครับ
จ้า
โอ้ยสวัสดีครับ ดูดิดูดิดูดิสวัสดีครับลูก
สวัสดี
เจอเล็ก เด็กคุ้ม อันนี้เด็กคุ้มสันติสุขหรือคุ้มอะไรนะ คุ้มอะไรนะ เด็กน้อยเกิดมาใหม่เยอะเลยนะคะผมลูกหลาน ไปเราไปเซอร์ไพรส์คุณเที่ยงกัน แม่จ๋า น้องต้นไปเปลี่ยนเสื้อให้แม่เอาแต่ใหญ่ ๆ มาให้ แถมยังซื้อให้อีก2 ตัว
เอา
มันสวยเกินไปทนใจไม่ได้
อืม
นี่ จะแบ่งให้ใครก็แล้วแต่แต่น้องต้นซื้อให้แม่ใส่ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ 48 ก็มีแต่สีสวยสดใส
อืม
แม่ใส่แบบไม่ซ้ำเลย
อืม
นะครับ
เออต้องถูกใจลูกชาย
ถูกใจลูกชายนันแต่ไม่ได้ซื้อให้แม่ มีแต่ลูกชายเล็กซื้อให้แม่บอกว่า
อืม
โอ้ยให้อีแม่ถ่ายลง YouTube จักเสือเก่าๆ ทั้งไอ้สายลง
เออ
Facebook เสือเก่าๆคนว่าเพื่อนเห็นบ่เคยซื้อ
อืม
มีแต่ให้ไอ้ต้นก็ซื้อมานะครับ
อืม
แต่เฮียนันก็ฝากเงินเฮียต้นมาได้นะครับ
อืมเสือ
ฝากไว้ก่อนเลย
โอ้ยไม่ตาสี
นี่แม่แม่แค่แม่ครับ ตัวนี้ไฮโซมากเลยแม่
อืมสีสดใสสดใส
เนี่ย
อืม
ใส่ไปตักบาตรนะครับนะ
อืม
พอใส่เสื้อปุ๊บมีแรงเดินทันทีเลยครับเนี่ย
อืม
โอเค คลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อน EP นี้เซอร์ไพรส์คุณเที่ยงด้วย เตาอะไรลูกหม้อทอดไร้น้ำมันเพิ่งซื้อมา น้องเฟิร์สให้คุณแม่ซื้อสิลูก
หม้อทอดอะไรน้ำมัน
เออหม้อทอดไร้น้ำมันมาเหลือ1,000เดียวเองนี่ลูกดูดิ โคตร work เลย อันนี้5 ลิตร แต่ถ้า820กว่าบาทนี่มัน3 ลิตร อันนี้มัน5 ลิตรมันดีตรงที่ว่าตีนไก่โลกว่ามันใส่รอบเดียวได้หมดเลยไง โอเค หม่ำข้าวกันนะครับบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ love love เดี๋ยวไปติดตามนะ
เอา
ไปติดตามปู่นะ
หยิบกินหยิบกินหยิบกินผู้สิไปสิมา